สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับอยู่กับผม XOBazJr กับเกม The Spike Volleyball Story เดี๋ยววันนี้นะครับผมก็จะพามาส่อง update ใหม่ว่ามีอะไรที่แบบเปลี่ยนไปบ้างนะครับ จะให้ดูแค่หลักๆที่เราสามารถเห็นได้ด้วยตาเปล่าแล้วก็ข้อมูลที่ผมมีละกัน อย่างแรกเลยคือ UI ตรงหน้า Home ตรงนี้เปลี่ยนไปนะครับ จากที่แบบมีตัวละครยืนกันเต็มหน้ากระดานเลย ตอนนี้มีแค่ 3 ตัวแล้วนะครับผมก็จะเป็นตัวละครหลักนั่นเองที่เราใช้เล่นนะครับ ก็จะมี Wing Spiker นะครับ มีตัว Middle Blocker นะครับ แล้วก็ Setter ที่มายืนอยู่นะครับ ส่วน Special Position ไม่ได้มายืนด้วยนะครับผม ส่วนตัวละครที่เหลือเนี่ยหายไปไหนนะครับ ไปอยู่ที่หน้า Player Manage นะครับผมนี่ เราสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับ ตัวไหนเปลี่ยนตัวนี้เป็นตัวหลักก็ได้นะครับ ก็สามารถ set as key player ได้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้สมมติผมจะเปลี่ยนไม่เปลี่ยนแล้วกันนะครับเปลี่ยนดีกว่าสมมติกด set as key player ไปปุ๊บ ก็จะเปลี่ยนอย่างนี้เลยนะครับผม ประมาณนี้ตัวละครที่เหลือก็จะมาอยู่ที่หน้า player manage นะครับ อยู่ในคลังทั้งหมดนะครับ ส่วนตัวละครหลักก็จะมายืนอยู่ที่หน้า home แบบนี้นะครับ ก็แตกต่างจากเมื่อก่อนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดู challenge mode ดีกว่านะครับ โหมดใหม่ที่เพิ่มเข้ามาก็คือโหมด Beach Volleyball Challenge นั่นเองนะครับ ก็เป็นโหมด Challenge นั่นเองนะครับ ก็จะแบบว่ามีเขาเรียกว่าอะไรอะเงื่อนไขด้วยนะครับผมว่าแบบด่านนี้เราอาจจะกระโดดช้าไอ้กระโดดแบบต่ำกว่าปกตินะ วิ่งช้ากว่าปกตินะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าแบบเราแบบมันอยู่ในแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ คือมันร้อนไงอากาศมันร้อนอะไรเงี้ยตัวละครเรามันอาจจะแบบทำให้มันสมจริงนะครับทำให้มันเล่นยากขึ้นนะครับ ให้ตัวละครเรามันแบบมีแบบ ability ที่ต่ำกว่าเดิมนิดนึงนะครับ แต่ว่าก็นั่นแหละนะครับเป็น challenge นั่นเองเดี๋ยวผมพาไปดูด่านจะไม่เล่นนะ จะแค่แบบให้ดูด่านเฉยๆจะไม่เล่นให้ดูนะ นี่ครับด่านก็จะประมาณนี้ เป็นด่านชายหาดเลยนะครับผม อ่ะประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก <coughs> แล้วก็ที่ผมมีก็คือข้อมูลหลักๆเลยก็คือ rank S ตัวใหม่นั่นเองก็จะมีโผล่เข้ามาในกาชาตรงนี้ก็ต้องสุ่มหาอยู่ดีนะครับผมก็ต้องสะสมสุ่มหานะครับเกมนี้ ส่วน Tournament Mode นะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่ว่ามีทีมใหม่เข้ามาใช่ไหม แล้วก็ที่สำคัญเลยคือก็จะเก่งขึ้นด้วยนะครับบอทเก่งขึ้น แต่ว่าผมก็มี trick เหมือนกันนะมี trick เหมือนกัน คือบอทมันเก่งขึ้นจริง ผมยกตัวอย่างเช่นการกระโดดบล็อกเว้ยเพราะว่าบอทเนี่ยนะครับผมตอนที่บอทเนี่ยมันกระโดดบล็อกเนี่ยมันจะไม่ได้กระโดดสุ่มสี่สุ่มห้าครับมันจะกระโดดในจังหวะที่แบบว่าตัว wing spiker มันตบลูกเข้าใจปะคือจังหวะแบบถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยนะครับเวลาเราเล่นลูกหลอกนะครับผมเราสามารถกระโดดหลอกบอทได้แบบง่ายมากใช่ปะแต่ว่าตอนนี้ไม่ใช่แล้วครับบอทมันเก่งขึ้นเว้ยเราจะหลอกมันอะไรได้ไม่ง่ายเหมือนตอนเมื่อก่อนแล้วนะครับมันจะแบบว่ามีชั้นเชิงอ่ะเข้าใจไหมคือมันจะเหมือนมีความคิดเป็นของตัวเองว่าแบบเอ้ยอันนี้เราจะกระโดดบล็อกนะเอ้ยรอบนี้ไม่กระโดดบล็อกละกันทำให้เราคาดเดาบอทได้ยากกว่าเดิมนะครับเหมือนแบบมัน random อ่ะเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องคาดเดาเอาเองนะครับว่าบอทเนี่ยมันจะกระโดด กระโดดบล็อกลูกตอนไหน หรือว่าจังหวะไหนที่เราควรจะตบทำแต้ม หรือว่าเราจะปล่อยให้สมมติว่าเล่นตัว middle blocker เนี่ยเราก็ต้องคิดแล้วว่าเอ้ยเราจะตบจังหวะ1ไหมหรือว่าเราจะตบจังหวะ2ให้ wing spiker ตบแทนก็ได้ เพราะว่าถ้าแบบบางทีบอทมันกระโดดจังหวะ1มาอ่ะติดบล็อกอีก นะครับผมหรือถ้าตบจังหวะ2มาแล้วเราไปตบจังหวะ1นะครับผมอ่ะเราก็อาจจะได้แต้มชิวๆ ก็ได้เหมือนกันเราต้องคาดเดาให้ดีว่าเราจะทำแต้มยังไงนะครับผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันอาจจะพูดแล้วงงนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปถัดไปถัดไปเดี๋ยวผมจะสอน การเล่นนะครับผมนะเบื้องต้นละกันนะครับกับการ update ครั้งใหม่นะครับผมก็จะมีการแก้บั๊กอะไรนู่นนี่นั่นมากมาย แต่ว่าบั๊กที่ยังไม่แก้ก็คือยังเล่นกับจอยไม่ได้สักทีครับผมผมซื้อจอยXbox มาเล่นกับเกม The Spike ก็ยังเล่นไม่ได้ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแต่ก็ช่างมันละกันวันนี้มาสั้นๆมาแค่นี้ละกันนะครับสำหรับการ พาชม update ใหม่ ส่วนในมือถือจะมี update อะไรเข้ามาบ้างเดี๋ยวรอติดตามชม เพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่เห็นมัน update เลยนะครับหรือเปล่าเดี๋ยวผมขอเช็คตอนนี้เลยละกัน เดี๋ยวขอเข้าไปที่หน้า App Store ก่อนนะครับผม คือใน Android น่าจะ update ก่อนหรือเปล่านะครับผมยังไม่เห็นว่ามัน update เนาะ ก็ยังไม่เห็นว่ามัน update อะไรนะครับ ก็ ขอไม่พูดถึงละกันนะครับผมสำหรับในมือถือ ส่วนในคอมก็ประมาณนี้ อาจจะมีการ update อะไร เขาเรียกว่า detail เล็กๆที่ผมพลาดไปก็ต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวค่อยคลิปหน้าๆเดี๋ยวค่อยมาพูดถึงกันวันนี้ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับไปจริงๆแล้ว